สวัสดีครับ เบิร์ดพาหลอนนะครับ ทุกคนกำลังอยู่กับรายการ จัดอันดับสุดสัปดาห์นะครับ ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากให้ผมจัดอันดับเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาจัดอันดับให้ว่าแต่ละเรื่องเป็นยังไงบ้าง สำหรับวันนี้ ผมจะจัดอันดับเกี่ยวกับ ความหลอนที่อยู่ในโรงพยาบาล คนที่เคยนอนโรงพยาบาลและเคยเจอผมคิดว่า ต้องมีสักอันดับแหละที่แบบว่าเป็นเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกับที่ คุณเคยนอนและเคยเจอมา ผมนำมา 10 เรื่องครับ ลองไปชมกันครับ ไป อันดับที่ 1 นักศึกษาแพทย์เจอดี วันนั้นประมาณ 4-5 ทุ่ม นักศึกษาแพทย์ชายคนหนึ่ง กำลังจะเดินไปเปลี่ยนวอร์ด บรรยากาศตามทางที่เดินไปลิฟต์ก็เงียบสงัด ไม่มีแม้กระทั่งใครสักคน ทันใดนั้นเขาก็เหมือนจะมองเห็นชายใส่ชุดกากียืนอยู่ แต่ก็ไม่มีอะไรเพราะนึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ส่งของ แต่ทว่าเมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆทำให้เขาถึงกับอึ้งเพราะสังเกตเห็นว่าทั้งแขนไหล่และขา ไม่ได้ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว จนเมื่อเขาเดินสวนกันถึงได้เห็นว่า ชายคนนั้นไม่มีขา และกำลังลอยอยู่บนอากาศ เขาไม่ได้สติรีบลนลานไปที่ลิฟต์เมื่อเขาได้เข้าไปในลิฟต์เขาก็ยังมองเห็นชายคนนั้นยืนแสยะยิ้มรอส่งเขาขึ้นลิฟต์อยู่อย่างน่าขนลุก อันดับที่ 2 ผีหัวขาดในห้องน้ำเคยเป็นข่าวคึกโครมจนทำให้ชาวอยุธยาหวาดผวา ไม่กล้าที่จะไปโรงพยาบาลกันสักพักใหญ่ เพราะใครๆก็พากันพูดถึงผีหัวขาด เรื่องนี้มีอยู่ว่า ชาวบ้านคนหนึ่งเขาไปเฝ้าพี่สาวที่โรงพยาบาล ซึ่งพักอยู่ที่ห้องผู้ป่วยรวม ทำให้เขาต้องใช้ห้องน้ำรวม จากที่สังเกตก็ไม่ได้มีญาติคนไข้ที่เป็นผู้ชายเลย จนเวลาได้ประมาณ 2 ทุ่มเธอก็ได้ไปเข้าห้องน้ำ พอเปิดประตูเข้าไปก็พบผู้ชายใส่เสื้อสีชมพูตัวสูง ซึ่งทำให้เธอแปลกใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีผู้ชายมาเยี่ยมไข้เลย แม้แต่คนเดียว จึงหันกลับไปมองที่เตียงหลายครั้งแต่พอหันกลับไปก็เล่นเอาลมแทบจับเพราะว่าเห็นชายคนเดิม ยืนคู่กับหญิงสาวหัวขาด และมือขวาของชายคนดังกล่าว ยังหิ้วหัวของหญิงสาวคนนั้นไว้ด้วย เขาจึงรีบวิ่งเพื่อไปถามพยาบาล แต่พยาบาลก็ไม่มีท่าทีที่ตกใจ แถมยังตอบกลับสั้นๆว่า อ๋อ มีคนเจอแบบนี้มา 2-3 รายแล้ว อันดับที่ 3 เดี๋ยวพี่ไปส่ง เป็นเรื่องของสองพี่น้อง ลูกคุณหมอที่ตามคุณพ่อไปออกเวร ซึ่งตอนนั้นก็ประมาณ 5 ทุ่มกว่าแล้ว ทั้งคู่ก็เบื่อการที่จะนั่งอยู่เฉยๆ เลยพากันออกเดินเล่นอยู่แถวๆนั้น ซึ่งหารู้ไหมว่า มันคือห้องดับจิต พอเดินไปเดินมากลับหลงทางจนหาทางกลับห้องคุณพ่อไม่ได้ ทันใดนั้นเด็กทั้งสองก็เจอกับหญิงสาวปริศนาที่ใส่ชุดคนไข้อยู่ จะพาไปส่งให้ เพราะแถวนี้มันอันตราย ผีมันดุ ทั้งคู่ก็เดินไปเรื่อยๆ จนสังเกตเห็นสายสิญจน์ผูกอยู่ที่ข้อมือ แต่ก็ไม่ได้ถามอะไร จนพามาส่งถึงห้อง ทั้งคู่จึงหันไปขอบคุณผู้ป่วยคนนั้น เธอตอบกลับมาว่า ยินดีที่จะช่วยและเหงามาก ถ้าว่างๆอยากให้ไปคุยเป็นเพื่อนที่ห้อง 139 นะ พอเธอเดินกลับไป เด็กทั้งคู่ก็เดินเข้าไปในห้อง พยาบาลต่างมองทั้งคู่เป็นตาเดียว แล้วก็ถามว่าเมื่อกี้คุยกับใครอ่ะ ไม่เห็นมีใครอยู่ตรงนั้นเลย รุ่งเช้าเธอก็เล่าให้พ่อฟัง พ่อก็เลยพาไปที่ห้อง 139 แต่พอไปถึงพยาบาลก็บอกว่า คนไข้ห้องเนี้ยเสียชีวิตไปเมื่อ 2 วันที่แล้วแล้ว อันดับที่ 4 ห้องคลอดสยองขวัญ เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว มีสาวพม่ามาคลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ซึ่งทั้งแม่ทั้งลูกก็ปลอดภัยดี แต่ผ่านไป 1 วันกลับเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น มีคนพบศพเด็กถูกกดน้ำตายในห้องน้ำพร้อมกับสาวพม่าคนนั้นที่หายไปด้วย ซึ่งเรื่องราวสุดหลอนเกิดขึ้นหลังจากนั้น เพราะบรรดาแม่ๆทั้งหลายที่มาคลอดลูกที่นี่มักจะเจอดี ทั้งเจอผีเด็กมาดูดนมบ้าง มาร้องไห้ที่ข้างเตียงบ้าง พยาบาลเลยต้องหาวิธีแก้เคล็ดโดยการเอาของเล่นและขนมมาวางไว้ในห้องน้ำห้องนั้น ซึ่งนานๆทีก็จะมีคนได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงของเล่น ทั้งๆที่ห้องนั้นไม่มีคนอยู่เลย อันดับที่ 4 ญาติมาเยี่ยม เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนกลางวันแสกๆ ในขณะที่คุณหมอกำลังเดินเข้าไปตรวจคนไข้ที่นอนอยู่ห้องรวม เมื่อเขามาถึงก็ต้องชะงักเล็กน้อยกับภาพที่เห็น คือมีญาติคนไข้มาเยี่ยม ซึ่งคนไข้คนนั้นน่ะนอนโรงพยาบาลมาเป็นเดือนแล้ว แต่ไม่เคยมีญาติคนไหนมาเยี่ยมเลย พอคุณหมอเห็นอย่างนั้นก็ได้แต่ยิ้มและเดินไปตรวจคนไข้เตียงอื่นๆ ตามปกติ พอถึงคิวคนไข้คนนั้นหมอก็ได้พูดว่า วันนี้ดีจังเลยนะ มีคนมาเยี่ยมด้วย คนไข้ได้แต่ทำหน้างงและบอกว่า ไม่มีใครเลยนะหมอ เช่นเดียวกับพยาบาลที่ยืนทำหน้างงอยู่ เพราะยืนยันได้ว่าไม่มีใครมายืนอยู่ตรงนั้นเลย หมอจึงบอกว่าก็ผู้ชายคนนั้นไงที่ใส่เสื้อสีฟ้า หน้าตาคล้ายๆคนไข้เลย คนไข้จึงนิ่งไปและบอกหมอว่า นั่นอาจเป็นน้องชายของเขาที่เสียไปแล้ว ซึ่งตอนเผาเขาใส่เสื้อสีฟ้า แบบที่คุณหมอบอกเลย อันดับที่ 6 ห้องชันสูตรศพ เป็นเรื่องที่ผู้ช่วยแพทย์ชันสูตรศพเจอมากับตัว ซึ่งวันนั้นเป็นเวรดึกที่มีพายุเข้า ฝนตกหนักมาก จู่ๆก็มีเคสผู้หญิงผูกคอตายเข้ามา ตอนนั้นเขายังไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าต้องรอหมอ พอเวลาผ่านไป1ชั่วโมง หมอก็ยังไม่มา จนเขากำลังจะเคลิ้มหลับ ไฟก็ดับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของวันที่ฝนตก ผ่านไปได้สักพักหนึ่ง ไฟตึกอื่นก็เริ่มสว่างขึ้น แต่ทว่าตึกนิติเวชที่เขาอยู่ยังมืดสนิท ด้วยความที่เบื่อจึงหยิบโทรศัพท์มาเล่น ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกดังขึ้น ตอนนั้นก็คิดว่าเป็นหมอ แต่พอไปเปิดกลับไม่เจอใคร พอกำลังจะกลับไปนั่งที่เสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังมาก เหมือนเคาะมาจากห้องเก็บศพข้างๆ จึงตัดสินใจหยิบมีดและเดินไปที่ห้องเก็บศพ ในขณะนั้นเขาได้ยินเสียงฮือฮือ และเสียงกรีดดังขึ้นทั่วห้อง เขาจึงรีบเปิดประตูเข้าไป เขาพบกับผู้หญิงกำลังจะผูกคอตาย อยู่เหนือที่วางศพ เขาจึงรีบขึ้นไปตัดเชือกให้ แต่พอตัดลงมาเท่านั้นแหละ สิ่งที่เขาต้องตกใจ แต่สิ่งที่ตกลงมา มันไม่ใช่ร่างคน แต่เป็นหัวที่กลิ้งไปตกอยู่ที่พื้น แต่พอเขามองไปสบตา หัวนั้นกลับพูดขึ้นว่า พี่ช่วยหนูด้วย อันดับที่ 7 เพื่อนข้างเตียง เป็นเรื่องของคนไข้เด็ก2คนที่นอนเตียงตรงข้ามกัน โดยทั้งคู่ต่างก็อยู่โรงพยาบาลมานานหลายเดือน จนมีเด็กคนหนึ่งเสียชีวิตไปก่อนด้วยโรคประจำตัว หลังจากนั้นไม่กี่คืน ในขณะที่หมอ2คนกำลังพยายามเจาะเลือดเด็กอีกคนหนึ่งที่ยังมีชีวิต อายุประมาณ2ขวบ เขาก็ได้พูดชื่อของเด็กคนที่ตายออกมา พูดไม่หยุด หมอจะเรียกยังไงจะห้ามยังไงก็ไม่ฟัง ในขณะที่เรียกดวงตาของเด็กก็จ้องมองไปยังเตียงตรงข้ามที่ว่างเปล่า และพยักหน้า ยิ้มแย้ม เหมือนกำลังพูดคุยกับใครอยู่ เล่นเอาหมอและพยาบาลขนลุกซู่ จนต้องเดินหนีไปทำใจอยู่นานสองนาน อันดับที่ 8 นี่มันที่ของหนู ชายคนหนึ่งเข้ารับการผ่าตัดในโรงพยาบาล โดยเจ้าตัวระบุว่าขอพักฟื้นในห้องตึกใหม่ เนื่องจากตึกเก่ามีเรื่องเล่าน่ากลัวเยอะมาก คืนแรกทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี กระทั่งคืนที่สองขณะกำลังจะเคลิ้มหลับ ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินเข้ามา ทั้งๆที่ยังไม่มีใครเปิดประตู และพอลืมตาขึ้น ก็สบตากับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ตัวซีดเผือก ใส่ชุดโรงพยาบาล พร้อมกับมองมาที่เขาแล้วพูดว่า ออกไปนะ นี่มันที่ของหนู ความน่ากลัวยังไม่หยุดเท่านี้ เพราะเธอพยายามที่จะปีนขึ้นเตียง จะมาขอนอนด้วย ตอนนั้นสติเขาเริ่มกระเจิดกระเจิง เลยได้แต่บอกว่า ขอนอนคืนนี้อีกคืนหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวก็จะไป พอพูดจบร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆจางหายไป แล้วคืนเดียวกันนั้น ทั้งๆที่หลับไปแล้ว กลับได้ยินเสียงเด็กผู้ชายดังขึ้น ซื้อพวงมาลัยไหมครับ ซื้อพวงมาลัยไหมลุง ตอนนั้นคิดว่าตัวเองฝัน เพราะโรงพยาบาลนั้นน่ะ ห้ามให้คนขึ้นมาขายของอยู่แล้ว แต่พอลืมตาขึ้นมากลับเห็นเด็กชายคนนั้น ยืนถือพวงมาลัยอยู่ พร้อมกับร่างกายที่เต็มไปด้วยเลือด และที่สำคัญขาทั้งสองข้างหายไป อันดับที่ 9 ระวังปากพาซวย เป็นประสบการณ์จริงของคนขับรถส่งต่อของโรงพยาบาล ซึ่งมีหน้าที่ส่งผู้ป่วยไปยังอีกโรงพยาบาลหนึ่ง จึงมีเรื่องหลอนๆเกิดขึ้นเสมอ เหมือนกับครั้งนี้ที่ต้องไปส่งคนไข้บาดเจ็บสาหัส ที่ระยะทางค่อนข้างไกล พอไปถึงก็ส่งให้อีกโรงพยาบาลหนึ่งดูแล เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ1ชั่วโมง คนขับรถก็ได้รับโทรศัพท์ ว่าให้ไปรับศพคนไข้คนเดิมกลับมา ตอนนั้นเขาก็เพิ่งจะจอดรถได้ไม่นาน เลยสบถออกมาว่าทำไมรีบตายจังวะเนี่ย ตายพรุ่งนี้เช้าก็ไม่ได้ ระหว่างทางขากลับหลังจากไปรับศพ เขาเห็นชายคนหนึ่งเดินอยู่ข้างถนน ทั้งๆที่ตอนนั้นประมาณเกือบตี 3แล้ว แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร พอขับไปได้สัก10 นาที เขาก็เห็นชายคนเดิม เดินอยู่ข้างถนนอีก คราวนี้ใจคอเริ่มไม่ดีแล้ว จึงรีบเหยียบคันเร่ง แต่ก็ต้องเบรกกระทันหัน เพราะเห็นชายคนเดิมยืนชี้มาที่รถ และพูดเสียงดังว่า ด่ากูทำไม ตอนนั้นก็รู้เลยว่าคือลุงคนที่นอนอยู่หลังรถ จึงรีบเหยียบคันเร่งเพื่อหนีสุดชีวิต ระหว่างนั้นก็จะมีเสียงทุบตีอยู่ที่หลังรถตลอดทางจนเกือบรถจะชนเลย เขาจึงต้องขอโทษดวงวิญญาณที่ไปล่วงเกิน จนผ่านเรื่องราวหลอนๆนี้มาได้ อันดับที่ 10 โรงพยาบาลผีสิง เรื่องนี้เป็นเรื่องของโรงพยาบาลร้างที่ลือกันว่าปิดตัวลงไปเพราะความเฮี้ยน ขนาดกลางวันแสกๆยังมีคนเห็นรถเข็นคนไข้ แล่นไปมาอยู่หน้าอาคาร บางวันหมาก็หอนกันอย่างพร้อมเพรียงโดยไม่มีสาเหตุ มันมีเหตุการณ์ของคุณป้าท่านหนึ่งที่กลับรถแท็กซี่ ในช่วงดึก และต้องนั่งเข้าไปในซอยเปี่ยว ที่เดียวกับโรงพยาบาล แต่เมื่อมาถึงหน้าโรงพยาบาลจู่ๆแท็กซี่ก็หลบซ้ายกระทันหัน จนคุณป้าตกใจและก็ร้องทักขึ้นมาว่า จะหักหลบทำไม แท็กซี่ก็บอกว่ามันมีรถพยาบาลตามหลังมาเปิดไฟขอทาง เลยหลบให้ ตอนนั้นคุณป้าถึงกับขนลุกเพราะไม่มีรถพยาบาลมาสักคัน ป้าเลยพูดว่านั่นมันรถผีสิง แท็กซี่เขาเลยกลัวมาก เลยจอดให้คุณป้าลงตรงนั้นแกเลยจึงต้องเดินกลับ พอเดินเดินไปก็ได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนบ้าง ได้ยินเสียงร้องไห้บ้าง พอมองเข้าไปในโรงพยาบาลก็เห็นไฟเปิดอยู่ ทำเอาแกตกใจจนหมดสติ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็เหมือนคนสติสตังไม่ดี เดี๋ยวก็หัวเราะ เดี๋ยวก็ร้องไห้ ผ่านไปได้ 3-4 วัน แกก็ผูกคอตายในห้องน้ำอย่างปริศนา ก็จบกันไปครับ 10 อันดับ เหตุการณ์หลอนของโรงพยาบาลครับ ก่อนออกไปนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่จัดอันดับสุดสัปดาห์ใน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ